สวัสดีครับพบกับครูเอกนะครับเป็นประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แบบไลฟ์สดนะครับแล้วก็ทาง Channel YouTube นะครับทางชั้นเรียนหลังจากไลฟ์สดเสร็จแล้วก็จะนำคลิปนะครับจากการไลฟ์สดนี้มาเปิดให้ชมกันทาง Channel YouTube นะครับก็พบกันทุก เจ็ดโมงเช้านะครับมาฟังรีวิวนะครับตัวเลขสี่ตัวนะครับช่วงนี้เป็นเลขสี่ตัวนะของครูเอกกันได้ทุกวันนะครับผมอ่ากราบสวัสดีทุกท่านทางชั้นเรียนนะครับก่อนอื่นคุยขออนุญาตนะครับแชร์ นะครับไลฟ์สด ไปทาง กลุ่มไลน์ของชั้นเรียนนะครับผม โอเค อ่ะพร้อมแล้วนะครับอ่าวันนี้ก็เป็นเลขกลุ่มที่ขอเข้ามาทาง Channel YouTube อยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ทางชั้นเรียนก็ไม่ค่อยได้ขอละแต่ว่า ผมเชื่อว่าทาง Channel YouTube ก็มีกลุ่มที่ทุกท่านหลายท่าน รอชมอยู่นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะนานนะเพราะว่า ผมทำทีแล้ว วันละคลิปนะครับวันละคลิปแล้วก็วันละไลฟ์นะครับเพราะช่วงเวลาจะ สะดวกจะพูดจะรีวิวอะไรพวกนี้คือเตรียมอะไรก็วันต่อวันนะ นะครับมันก็เลยจะช้าหน่อยแต่คือทำทุกวันนะครับใครที่ขอเข้ามาไม่ว่าจะช่องทางไหนนะครูเอกทำให้แน่นอนไม่มีหลุดนะไม่มีหลุดแน่นอนอันไหนหลุดอ่ะครูเอกทำให้ใหม่เลยเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับที่ครูเอกกลับมาจาก การไป ทำนายนอกสถานที่นะไปทำกิจกรรมนอกสถานที่ก็ ครูเอกก็ทำให้เลยนะเพราะว่ามองว่าเอ๊ะเราทำแล้วมันหายไปไหนอะไรพวกเนี้ยก็เดี๋ยวมันจะลืมไงนะครับแต่ใครที่ยังไม่ถึงคิวรอสักนิดนึงครับครูเอกทำแน่นอนนะก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆนะครับผมโอเควันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่ น่าสนใจเหมือนเดิมนะครับก็คือ เก้าห้าสี่หนึ่ง เก้าห้าสี่หนึ่ง นะครูเอกตั้งชื่อว่าตั้งมั่นใน เส้นทางนะครับ ตั้งมั่นในเส้นทางจริงๆแนวทางเลขก็จะออกคล้ายๆกับเลขบางกลุ่มนะแต่ว่ามันจะมีแนวทางต่างกันไปนิดๆหน่อยๆตามตำแหน่งของมันนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอ่ะเริ่มต้นกันด้วยที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้นะครับ เราสามารถกลับไปดูความหมายภาพรวมต่างๆหรือว่าความหมายแยกคู่ต่างๆได้ สามคู่ด้วยกันที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับก็จะมี ห้าเก้าเก้าห้า สี่ห้าห้าสี่ แล้วก็ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับสามารถกลับไปดูเพื่อขยายความได้เลยนะครับคุยทำไว้แล้วเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็สามารถกลับไปดูในกลุ่มสามตัวก็มีกลุ่ม สี่ห้าเก้า เก้าห้าสี่ แล้วก็ หนึ่งสี่ ห้าห้าสี่หนึ่ง นะ กลุ่มนี้ สอง กลุ่มนี้คุยก็ทำไว้แล้วนะครับ สามารถกลับไปดูกันได้ เลข สอง ตัว สาม ตัวคุยทำแบบพูดภาพรวมนะครับ ไม่ได้พูดแบบตามตำแหน่งเหมือนเลข สี่ ตัว เพราะนั้น ก็อาจจะเป็นมุมมองของภาพรวม ถ้าใครต้องการฟิกตำแหน่งก็มานั่งฟัง สี่ ตัวดีกว่าเนาะอ่ะโอเคนะครับ เก้าห้าสี่หนึ่ง นะครับ ตั้งมั่นในเส้นทางนะครับ แนวนี้ก็จะเป็นแนวของแนวคิดด้านหลังๆ ขอพูดด้านหลังก่อนละกันนะครับ เก้าห้าสี่หนึ่ง เนาะ ลงท้ายด้วยหนึ่งนะครับ จุดเด่นของการลงท้ายด้วยหนึ่ง ความมีตัวตนเป็นเลขหนึ่งคือเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจ เขาเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองนะครับ ข้อข้อดีของเขาอะนะมีความชัดเจนในตัวเองนะครับ เชื่อมั่นว่าสิ่งไหนที่เขามองแล้วว่ามันใช่ นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆนะครับ แต่เขาก็ไม่ใช่แบบเชิงแบบ เอาแต่ใจขนาดนั้นนะ แต่ถามว่ามีความเอาแต่ใจไหมก็ส่วนหนึ่งคือเขามองแล้วว่าสิ่งนั้นที่เขาพิจารณามันต้องเป็นอย่างนั้น เท่านั้น คือเขาชอบแบบเนี้ย นึกออกใช่ไหม ต่อให้ใครมาเอียงยังไงก็ ไม่ไป คุณธาตุไฟอ่ะสำหรับผมผมมองว่าเป็นอย่างนั้นอ่ะมันจะยากนิดหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งกับเจ็ดอ่ะมันจะเป็นคนที่แบบแต่ว่าเจ็ดแต่ว่าหนึ่งนี่คือแนวทางใช่แต่เจ็ดคือแบบมันจะเอาทุกอย่างไงแต่หนึ่งคือชอบในสิ่งนั้นแบบชอบตัดสินใจชอบแบบนี้ทำแบบนี้เลยอะไรพวกเนี้ยเมื่อชัดเจนนี่คือข้อดี แต่ข้อด้อยแน่นอนมีความแข็ง ในความคิด หัวแข็งอ่ะ หนึ่งเจ็ดห้าเนี่ยตัวดีเลย <laughs> นะครับหัวแข็งเปลี่ยนแปลงความคิดยากมีความเป็นตัวเองสูงมากนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือใจร้อน อยากได้อะไรต้องได้อะ นึกออกใช่ไหมเอออยากได้ปุ๊บอะไรต้องได้เลย คือมีการสอบถามมาในชั้นเรียนบ่อยครั้งนะครับ หลายท่านเหมือนกันว่า เออไอหนึ่งเจ็ด สามแปดเนี่ยไอหนึ่งเจ็ดสามแปดไอธาตุลมกับธาตุไฟเนี่ยไอความเอาแต่ใจอันไหนอ่ะ มันเอาแต่ใจมากกว่าบางคนจะมองว่าสามแปดนี่เอาแต่ใจแบบอารมณ์แปรปรวนอะไรพวกเนี้ย แต่ผมมองว่าความเอาแต่ใจคือมันต้องเป็นอย่างนั้น ฉันเป็นอย่างนี้ฉันเป็นอย่างนี้ของฉันทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามฉันเนี่ยผมว่าหนึ่งกับเจ็ดเนี่ยชัดเจนกว่า เอาแต่ใจที่สุดอ่ะ แล้วก็จะมีเลขอื่นที่มีอาจจะมีความแต่ใจแต่มีการโยกย้ายถ่ายอะไรบ้างบ้างแบบแบบมีความเอ่อเขาเรียกว่ายืดหยุ่นบ้างก็จะเป็นพวกหกเงี้ยพวกหกพวกสี่พวกสามพวกแปดอะไรพวกเนี้ยพวกเนี้ย ได้เหมือนกันอันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นเลขเจ็ดอันดับสองก็เลขหนึ่งเลยนะครับซึ่งถามว่า โอ้ไอไอข้อด้อยเนี่ยก็คือความเอาแต่ใจเลยแต่คราวเนี้ยมันจะมีข้อด้อยอย่างหนึ่งที่เลขหนึ่งอ่ะเราต้องต้องระมัดระวังถ้าใครมีเลขหนึ่งนะคุณแน่นอนคุณมีความมุ่งมั่นแต่คุณอ่ะเป็นคนที่เดาทางง่ายไง เพราะคุณชอบอะไรคุณชอบแบบนั้นน่ะอยากทำอะไรคุณทำแบบนั้นน่ะ นึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาแบบจับจุดคุณได้ว่าคุณชอบอะไรทำอะไรและอะไรพวกเนี้ย คุณก็จะแบบ เหมือนถ้าเขาต้องสู้กับคุณอ่ะเขาก็รู้ว่าคุณจะต้องออกมาไม้ไหนอะไรพวกเนี้ยนะครับแต่ก็นั่นแหละมันก็แลกมาด้วยความมุ่งมั่นต่างกันถามว่าอันดับความมุ่งมั่นอะไรมากกว่าก็ต้องเลขหนึ่งเลขเจ็ดอะไรพวกเนี้ยอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น ไอ้อะไรที่แบบว่าเอ้ย ต้องหลบเลี่ยงหลบหลีกอะไรพวกนี้ก็อาจจะมองเลขอื่นไปนะครับอ่านี่คือข้อเด่นข้อด้อยของตัวตนนะครับแต่ว่าข้อดีของกลุ่มนี้ก็คือ อ่าแนวคิดก็เป็นเลขสี่ไง เขามีความแน่วแน่ของมันแล้วเขามีแนวทางที่สามารถจะเอาไอเดียของเขาออกมาใช้ได้อย่าง หลากหลายมีจินตนาการในการใช้หาทางออกในสิ่งที่ต้องการได้เก่ง นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าคนที่หัวไวไหมว่าหัวไวครับไวมากอยากจะรู้อะไรอยากจะทำอะไรเขาก็ทำสิ่งนั้นไปเลย นะครับไม่ได้ไม่ได้คิดมากไม่ได้ คือเป็นคนไม่คิดมากเลยอ่ะพอรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าต้องการอะไรแล้วก็ทำสิ่งนั้น connection ไปเลย คิดปุ๊บทำปั๊บคิดปุ๊บทำปั๊บหัวเร็วมากนะครับเหมาะกับการที่จะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเด็ดขาดแล้วก็ว่องไวนะสำหรับคนท้ายเลขนี้นะตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขห้านะครับคราวนี้ไอ้สิ่งที่เขาต้องการจะทำเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีแนวทางชัดเจนแล้วเนี่ย เขาจะทำเป็นลำดับขั้นตอนได้ดี ถ่ายทอดได้มีหลักมีเกณฑ์เพราะฉะนั้นคนเลขนี้จึงมีมีลักษณะของแนวความคิดที่ค่อนข้างจะดูน่าเชื่อถือ เวลาที่คนเห็นเลขนี้ลงท้ายนะคุณมองได้เลยว่าคนคนนี้ ประมาณคิดยังไงมันจะออกมาแบบนั้น คิดยังไงมันจะออกมาแบบนั้นแน่ๆถึงเขาจะเดาทางง่ายแต่เราก็มองว่าเฮ้ย ไอคนเนี้ยมุ่งมั่นเต็มที่เลยนะมีความมุ่งมั่นมีความตัดสินใจที่แบบโอ้โหมีระเบียบมีระบบมีระเบียบมีขั้นตอน แล้วทีเด็ดของเลขกลุ่มนี้คือตรงแนวทางวิธีการทำงานเขาเป็นเลขเก้า เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ว่าเขาไม่ได้เป็นหัวหัวแข็งขนาดแบบเข้าใจอะไรยากๆนะไม่ใช่ขนาดนั้นแต่เขาสามารถเชื่อมโยงกับคนได้ง่ายเชื่อมโยงกับคนได้เก่ง ตรงที่ว่าเอออธิบายเป็น รู้ว่าจะต้องคุยกับคนยังไงเอ๊ะสมมติว่ามีไอเดียที่มันดูยากมากๆเขาสามารถถ่ายทอด ได้หลากหลายวิธี ทำให้คนแบบโอ้ยเออแบบนี้อ้าวอย่างนี้ก็ได้เหรออะไรโอ้ดีดีดีอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับจึงมีทักษะในการอธิบายในรูปแบบของการมีระบบระเบียบเป็นขั้นมีตอนได้เก่ง เอาง่ายๆแล้วก็มองในแง่ของพวกที่เป็นครูอาจารย์นะครับครูอาจารย์นักวิชาการต่างๆนักโรงนักเรียนอะไรพวกเนี้ยที่เขาต้องเรียนหนังสือแล้วเขาต้องถ่ายทอดให้มันดูเป็นระบบให้ดูมีความน่าเชื่อถือ เลขกลุ่มเนี้ยทำได้ดีนะครับแล้วก็มีความตั้งใจในสิ่งที่จะนำเสนออยู่เสมอ นะครับ ผมชอบตรงที่ว่ากลุ่มนี้มันมีแนวทางการการนำไอเดียของตัวเองความต้องการตัวเองไปใช้ได้อย่างหลากหลายนะครับมีไอเดียที่ก็มีแนวทางที่ค่อนข้างจะ สามารถต่อยอดได้เก่ง นะครับสามารถต่อยอดได้เก่งอาจจะดูตึงๆนิดนึงครับในภาพรวมแต่ถ้าพูดถึงผลงานในบั้นปลายนะหมายถึงว่าผลงานที่ออกมาจากการทำงานของเขาอ่ะ ผมมองว่าโอเคเลยนะ นะครับถ้าใครต้องการแนวที่แบบเอาชัดเจนเอาแบบปัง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 ออกแนวแบบมีเขาเรียกว่า งานอะไรที่มีลักษณะของกฎกฎเกณฑ์กฎระเบียบเขาทำได้ดีเลยนะเขารู้ว่าไอ้ต้องจะทำทำกฎยังไงมันถึงจะไปอย่างนั้นได้ บางคนอาจจะมองบนดูช้าดูมีขั้นตอนนู่นนี่นั่นแต่ไอ้ขั้นตอนนี้แหละมันทำให้เขาสำเร็จ นึกออกใช่ไหมครับมันอยู่ที่มันอยู่แต่คนชอบนะถ้าคนชอบทำงานที่เป็นเป็นระบบมีอะไรที่มัน ดูแลกันได้แบบประมาณว่าอ่า ให้ระบบอ่ะอยู่เป็นระบบ ไม่มีการแหกกฎอ่ะ คนเนี้ยทำได้ดี นึกออกใช่ไหมของตามระบบไปเลยบางคนก็จะบอกเฮ้ยมัน ไม่ยืดหยุ่นไม่อะไรแต่คือผมไม่เชื่อผมเชื่อว่าการทำงานทุกอย่างมันมีระบบก็จริงแต่ระบบนั้นน่ะมันจะมีช่องทางให้ไปได้ในระบบของเขาเอง ถ้าเราเดินตามเกมอ่ะ เล่นตามกติกาคนเล่นเนี้ยเล่นตามกติกาแล้วทำได้ดี นึกออกใช่ไหมเขาจะศึกษาทุกอย่างที่มันมีกติกามีอะไรบ้างอะไรพวกเนี้ยเหมือนคนเล่นตามกฎอ่ะ อืมแต่ผมเข้าใจนะว่าในชีวิตบางอย่างมันก็อาจจะไม่ต้องตามกฎก็ได้ผมอาจจะมีซิกแซกซิกแซกซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยการซิกแซกของคนมันมีมากจนแบบ บางทีเรายังคิดว่าไอ้ที่ซิกแซกน่ะมันเป็น สิ่งที่ใครๆเขาทำอันนั้นผมมองว่าไม่ถูกต้องนะ <laughs> เพราะไอ้ใครๆเขาทำมันไม่ถูกนี่ เอาง่ายๆเลยไอ้ขับรถสวนเลนน่ะ ใครๆก็ทำกัน <laughs> แล้วคุณก็ผิดไม่ใช่เหรอ <laughs> นี่แหละคือไอ้ซิกแซกน่ะผมมองว่าซิกแซกก็ดี เพื่อให้งานมันเสร็จเร็วแต่ไอ้เรื่องไหนที่มันไม่ควรมันก็ไม่ควรซิกแซกหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้น บางทีเราจะไปบูลลี่คนที่ทำตามระบบนู่นนี่นั่นโอ้พวกเตาล้าสมัยล้าหลังแต่บางทีระบบอ่ะมันก็อยู่ของมันดีๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งคนเลขเนี้ยเขาทำได้ดีนะครับอ่ะนี่คือเลขท้าย เก้าห้าสี่หนึ่ง นะครับ เก้าห้าสี่หนึ่ง ส่วนด้านหน้านะครับเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองนะครับแต่ก็เป็นคนที่กล้าเป็นคนมั่นใจในตัวเองกล้าแสดงออกแต่ก็วางตัวได้ดีประมาณนี้นะครับแต่งตัวนี่ดูภูมิฐานดูน่าเชื่อถือพูดจาอะไรมีหลักมีเกณฑ์ อืมเหมือนเด็กจะไป present หน้าชั้นน่ะเออคนประมาณนั้นน่ะหรือคนที่จะพร้อมที่จะออกไปนำเสนอ อ่าสิ่งที่ตัวเองคิดค้นขึ้นมามีความเชื่อมั่นแบบนั้นหรือว่าเออตัวเองจะถ่ายทอดได้เขาจึงมีบุคลิกที่ค่อนข้างจะสามารถนำเสนอคนได้ดีอะไรที่ต้องการความน่าเชื่อถืออะไรที่ต้องการแนวแบบ ไว้เนื้อเชื่อใจเอออันนี้คนเลขนี้ทำได้ดีแต่มันก็ไป drop ตรงด้านของถ้าเป็นงานบริการงานอะไรพวกนี้มันจะดูแข็งๆไปนิดเอองานที่ต้องการความ soft ๆหน่อยเขาอาจจะดูไม่ soft ไงแต่เขาพูดได้นะแต่อาจจะแบบไม่เหมือนอาจจะดูแข็งๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องก็แล้วแต่คนชอบนะครับบุคลิกแบบนี้ไอ้คือมีหน้าก็หลังนะ โอเค เรื่องเสริมต่อไปครับขอพูดเรื่องการเงินก่อนเลขกลุ่มนี้ผมมองว่าเป็นเลขกลุ่มที่จัดการการเงินได้ดี เต็มสิบผมให้เก้าเลย เวลาจะมีเงินมีทองอะไรเข้ามาพวกนี้เขารู้ว่าจะต้องควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรเพราะทั้งสามเลขอ่ะมันเป็นเลขบริหารจัดการทั้งหมดนะครับแต่อาจจะไม่ใช่บริหารจัดการแบบบริหารคนอะไรไม่ใช่ขนาดนั้นแต่คือบริหารจัดการมีลำดับขั้นตอนในการทำงานตลอดเช่นหนึ่งสี่นี่ก็ใช่นะครับสี่ห้าก็ใช่แล้วก็ห้าเก้าก็ใช่เพราะนั้นเรื่องการบริหารจัดการการเงินเนี่ย เต็มสิบผมให้เก้าเลยนะครับถึงอาจจะแบบมีบ้างมีหลุดบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ไม่ถึง ไม่ถึงกับเสียหายอ่ะนึกออกใช่ไหมเขาจัดการเงินได้ดีแต่ข้อด้อยเขาคือเขาเป็นกลุ่มเลขที่มันอาจจะหาเงินได้ไม่ได้คล่องเหมือนเลขอื่นๆที่มันมีสองมีหกมีแปดพวกเนี้ย คือเขาเด่นเรื่องงานเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะได้รายได้ของเขาก็มาจากตัวงานที่เขาทำอย่างดูน่าเชื่อถือแหละมันก็จะมีความน่าเชื่อถือมันก็จะทำให้เขามีรายได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆยิ่งงานทำได้เก่งแค่ไหนหรือว่ายิ่งงานที่ทำได้แบบสำเร็จสำเร็จรู้เรื่องได้แค่ไหน รายได้ก็ตามมาเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็รายได้เนี่ยผันตามวิธีการทำงานวิธีการหาเงินของเขาอะนะครับก็วิธีการหาเต็มสิบให้สักเจ็ดแล้วกันครับไม่ได้ไม่ได้เยอะมากให้สักหกสักเจ็ดนะครับแต่ก็คือได้แน่ๆนะนะครับมารวมกับ วิธีการจัดการการเงินผมมองว่าเขาเป็นคนที่จัดการการเงินได้ดีก็ ภาพรวมมาให้เจ็ดถึงแปดแล้วกันนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้คือไม่หวือหวามากแต่ดูแลการเงินได้ดีนะครับอันนี้คือเรื่องของการเงิน ส่วนความรักก็แน่นอน เป็นคนที่ช่างคิดช่างวิเคราะห์จะต้องอย่างนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจคือ โอกาสจะรักเดียวใจเดียวมีสูงแต่โอกาสที่จะหามันก็ มันก็ยากหน่อย <laughs> เพราะเขาจะมีแบบมีหลักของตัวเองว่าเออถ้าจะชอบแบบฉันต้องอย่างนี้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 นึกออกใช่ไหมเหมือนเหมือนพยายามว่ามี ช่างเลือกอยู่พอสมควรนะครับช่างเลือกอยู่พอสมควรเพราะนั้นก็ ถ้าเราไปจีบเขาอ่ะก็แน่นอนมันจะยากนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาชอบเราก็โอเคเหมือนเขาชอบเรากลับมาด้วยก็โอเคแต่ถ้าเขาไม่ได้ชอบเราเลยเนี่ยมันแทบจะแบบ เหมือนแบบ <laughs> เหมือนแค่เดินคนเดินผ่านกันเลยนะครับนึกออกใช่ไหมจีบยังไงก็ไม่ติดแน่นอนนะครับแต่ถ้าตัวเขาอะเล็งใครแล้วเนี่ยคือเขาก็จะแบบ ฝังใจกับคนนั้นน่ะประมาณนั้นน่ะถ้าเขาชอบใครก็จะถึงก็ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเขามองแล้วเอ้ย มีแบบไม่ได้หรอกมั้งบางทีมันก็อาจจะไม่สำเร็จก็ได้นะครับเรื่องความรักอาจจะเลือกเยอะหน่อยนะครับ ก็อาจจะไม่โดดเด่นในเรื่องของอาจจะมันมีโอกาสที่จะไม่สำเร็จ เพราะว่าอาจจะมีความคิดเยอะว่าจะต้องมีลำดับขั้นตอนอะไรเรื่องความรักผมเลยมองว่าเออ ถ้ายังไม่มีคู่อ่ะมันอาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ถ้ามีคู่แล้วโอ้ยาวเลย นั่นคือเขาเลือกแล้วไง แล้วก็ไปกันได้ละก็คบกันมาแล้ว ยาวอันนี้ยาวแน่ๆนะครับไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลย นะครับเพราะนั้นใครมีอย่าเพิ่งตกใจนะโห kruakeforecast บอกว่ามีความรักมันต้องล่มไม่ได้เกี่ยวเพราะว่ามันหมายถึงว่าช่วงมันยังไม่ถึงไง ถ้าเมื่อไหร่ที่มันถึงแล้วอ่ามีคู่แล้วจบแน่นอน ยาว <laughs> นะครับเพราะเขาค่อนข้างจะแบบเลือกเลือกอยู่พอสมควรนะอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่ขอเข้ามานะครับก็น่าจะตอบโจทย์ผู้ที่ขอเข้ามาให้รีวิวไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel kruakeforecast ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับมีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านครับสำหรับนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับทั้งทางช่องเรียนและทาง Channel ครับสวัสดีครับ